สวัสดี ลูกค้าทุกท่านครับ อยู่ผมช่างนัน Airsoft Gun นะ ก็ อ่า ของของใครบ้างครับ รอรับได้เลยนะครับผม เอ่อ ก็ผมก็แพ็คให้แล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์ เดี๋ยวรถไปรษณีย์จะเข้ามาพรุ่งนี้ นะครับผม ซึ่งผมอะ ขาหักนะครับผมหักตรงนี้นะครับ นี่มันจะบวมๆนี่หักตรงนี้เลยนะครับ หมอบอกว่าอีกสองอาทิตย์กระดูกมันถึงจะเชื่อมกัน ซึ่งผมผมขายของมาเนี่ย ผมไม่เคยทำงานหนัก หนักแบบนี้มาก่อนก็คือวัน วันน่าจะเป็นสามวันที่แล้วนะ ผมจำไม่ได้ว่าวันพฤหัสหรือวันศุกร์นั่นแหละครับ มันผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากทั้งตอบแชทลูกค้าแล้วก็ ซ่อมปืนให้ลูกค้านะครับผมสายตาผมเนี่ยเพ่ง ปืนอะ สปริงพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยเพื่อนมันเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วเราเพ่งอะ แล้วผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากตอนเที่ยงคืนเนี่ยผมขับรถไปส่งแฟนผมแฟนผมเป็นพยาบาล พยาบาลก็ทำงานเป็นกะครับเพื่อนๆเช้าบ่ายดึกนะครับผมที่ผมไปก็คือเป็นเวรดึกก็คือไปส่งตอนเที่ยงคืน แล้วผมรู้สึก ว่าผมเหนื่อยมากผมจะหลับตั้งแต่ขาไปแล้ว แล้วขากลับพอผมส่งแฟนผมเสร็จเหมือนผมขับมาอยู่ดีๆภาพมันตัดแล้วผมพุ่งชนเสาไฟฟ้าไปเลย นะครับทำให้ขาผมหักแล้วผมก็แน่นหน้าอกเจ็บช้ำไปทั้งตัวก็เลย ก็ก็เลยเป็นเหตุทำให้ผมขาหักนะครับผมก็เลยโดนตำรวจปรับนะครับข้อหาขับรถโดยประมาทอะไรเงี้ยนะครับผมก็โอเค ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับที่เห็นคลิปล่าสุดที่ผมบอกว่าผมประสบอุบัติเหตุแล้วทักมาให้กำลังใจกันอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับลูกค้าโอเคอันนี้ออเดอร์ใครบ้างรอรับได้เลยนะครับที่มีสติกเกอร์ร้านมันเหลืออันเดียวนะครับผมก็เลยให้ ให้ออเดอร์แรกที่ที่ที่มีออเดอร์มานะครับก็เลยได้สติกเกอร์ไปที่เหลือก็ไม่มีสติกเกอร์ <laughs> เอาไว้เอาไว้ครั้งหน้านะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมแถมให้ทุกกล่องเพราะว่า ร้านสติกเกอร์เขาน่าจะไม่อยู่โอเควันนี้ผมช่างนัน Airsoft Gun ขอบคุณมากนะครับทุกกำลังใจที่ส่งให้กันมานะครับผมขอบคุณมากนะครับ